จากปรากฏการณ์หนังสือขายดีที่สร้างยอดขายถล่มทลาย และเรียกน้ำตาผู้อ่านทั่วโลก ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากที่สุดถึง 40 ภาษา ปีนี้ The Light Between Oceans กำลังจะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ โดยฝีมือผู้กำกับมือรางวัล Derek Cianfrance ผู้เคยฝากความร้าวรานใจมาแล้วจากภาพยนตร์ Blue Valentine
To be loved by you allowed me to feel again. No! What can I do? What should I do?
Can't just be a coincidence that she showed up.
She's a lovely baby, but you can't keep her.
She needs us. We're not doing anything wrong.
ด้วยพล็อตเรื่องที่โดนใจนำไปสู่สี่ความยอดเยี่ยมเรียกน้ำตาในภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมพลัง 3 นักแสดงระดับรางวัลออสการ์ อลิเซีย วิกันเดอร์ เจ้าของรางวัลออสการ์จาก The Danish Girl ราเชล ไวส์ เจ้าของรางวัลออสการ์จาก Constant Gardener ไมเคิล ฟาสเบนเดอร์ นักแสดงผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์จาก Steve Jobs และ 12 Years a Slave
For my dada, with love forever and ever and ever and ever.
งานด้านภาพสวยสะกดจากฝีมือผู้ออกแบบงานสร้างรางวัลออสการ์จาก The Great Gatsby ถ่ายทำใน2ประเทศ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ สถานที่ถ่ายทำเดียวกับ The Hobbit ดนตรีประกอบสุดไพเราะจากฝีมือนักแต่งเพลงเจ้าของรางวัลออสการ์ อเล็กซานเดอร์ เดสปลาตจาก The Grand Budapest Hotel รายละเอียดงานสร้างสุดบรรเจิดเกิดจากฝีมือเดวิดเฮแมนผู้อำนวยการสร้างมือทอง ผู้ปลุกปลั่นหนังดังอย่าง Harry Potter และ Fantastic Beasts and Where to Find Them หากรักได้ทำให้ใจคุณสลาย แล้วเพราะเหตุใดหัวใจคุณจึงอยากครอบครองความรักอยู่ The Light Between Oceans อย่าปล่อยให้รักสลาย 8 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์